นี่ครับ นี่คือเวทีเคานต์ดาวน์ที่ One Bangkok นะครับผมนะ ในค่ำคืนวันที่ 31 ธันวาคมนะครับผมก็จะเป็นวันเคานต์ดาวน์นะครับ เปลี่ยนวันใหม่ปีใหม่ศักราชใหม่นะครับผม
ปิ๊กตรงไหนห้างนะ
เนี่ยครับผม นี่ครับคือทางเข้านะครับผม สบายดีสวัสดีทุกคนตอนนี้ศูนย์อยู่ที่ One Bangkok ชั้น 4 ครับผม คลิปนี้มาอัปเดตภาพบรรยากาศ วันนี้เป็นวันที่ 30 ธันวาคมนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะอะไรเคาน์ดาวน์แล้วนะครับผมซึ่ง One Bangkok นะครับผม ก็มีการเคาน์ดาวน์เหมือนกันครับ ถ้า PPFC ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนี้นะครับผมก็สามารถมาร่วมเคาน์ดาวน์ได้นะครับที่ One Bangkok นะครับผมส่วนก็ จะ ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับผมจากชั้น 4 ไอคอนสยามลงไปที่ชั้น 1 นะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ คึกคืนจริงๆครับผมนะคึกคืนคึกคักมากครับผมช่วงนี้นะครับ แต่ละห้างของกรุงเทพมหานครประเทศไทยครับผมคนเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยเองแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาเที่ยวในช่วง วันเคาน์ดาวน์นะครับวันปีใหม่นะครับผม นี่ครับ นี่คือชั้น 3 นะครับผม นะครับผู้คนเยอะมากครับผม ไปเดี๋ยวสุนพาทุกคนไป ชม วิวครับผมไปชมวิวนะครับมุมสูงนะ ชั้น 3 ครับ ก็จะมองเห็นตอนนี้ศูนย์อยู่ Tower 3นะครับ Tower 3ไอคอนสยาม ก็จะมีเวทีครับผมเวทีเคาน์ดาวน์นะครับ ว้าวเป็นเวทีใหญ่ครับผมนะ เวทีใหญ่เลย นี่ครับ นี่คือเวทีเคาน์ดาวน์ที่ One Bangkok นะครับผมนะ ในค่ำคืนวันที่ 31 ธันวาคมนะครับผมก็จะเป็นวันเคาน์ดาวน์นะครับ เปลี่ยน วันใหม่ปีใหม่ศักราชใหม่นะครับผม นี่ครับ สุดยิ่งใหญ่ครับผม นะครับผมส่วนเมื่อทุกคนเห็นต้นไม้เยอะไหมครับผมนั่นคือ บริเวณสวนเบญจกิติครับ เวทีเคานต์ดาวน์ที่ One Bangkok ครับผมก็ยิ่งใหญ่มากครับ ไป เราลงไป ชั้น 2 กันครับ หลักๆเลยถ้าเป็นห้างนะครับผมนะห้างก็จะมีอยู่2 tower ครับผมเป็น tower 3แล้วก็ tower 4นะครับ คึกคักมากครับ ทุกห้างเลยนะครับผมนะ หลักๆเลยห้างที่คึกคักนะผมก็เป็น พวก ไอคอนสยามสยามพารากอนแถวๆโซนสยามแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ที่นี่นะครับผม One Bangkok คึกคักมากๆครับ นะครับ ลงไปชั้น 1กันครับผม คือจุดที่เวทีที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เนี่ยเป็นชั้น 1นะครับ จะเห็นได้ว่าผู้คนเยอะครับผมนะผู้คนมาเที่ยวห้างแห่งนี้ก็เยอะนะครับ นี่ครับโอ้เป็นช็อปของ King of Duty Free ครับผม ช็อปของ King Power หรูหรา ซะเหลือเกินทุกคนดู ไปเดี๋ยวเราออกไป โซนด้านนอกกันครับเป็น โซนที่มีเวทีเคาน์ดาวน์นะครับของ โครงการ One Bangkok นะครับผม อยู่ ชั้น 1นะครับ เห็นแบบนี้ไม่ได้อยู่ ชั้นระดับพื้นถนนนะครับ อยู่ชั้น 1ครับผมก็สูงมาอีก step หนึ่งนะครับ นี่ครับเวทีเคาน์ดาวน์ ครับ นะครับ นี่คือตึก Tower 4ครับ Tower 4นะครับผมเขาก็เตรียมหมดแล้วนะครับผมเตรียม ไม่รู้ว่าตอนเย็นนี้มี คอนเสิร์ตไหมนะครับแต่น่าจะมีนั่นแหละครับผม นะถ้าเป็นช่วงวันหยุด เทศกาลแบบเนี้ยต้องมีแล้วแหละนะครับผม อย่างเมื่อวานนี้นะครับไอคอนสยามครับผมวันที่29ก็มีคอนเสิร์ต ที่ศูนย์พาทุกคนไปชมเมื่อวานเนี่ย แต่ไม่ได้ชมคอนเสิร์ตนะไปชมผู้คนเยอะมากๆครับ นะครับก็ชมแบบคร่าวๆครับผมเราไม่สามารถที่จะเข้าไปในแบบ พื้นที่ที่ใกล้กับ เวทีเคาน์ดาวน์ได้นะครับผมเขากั้นไว้หมดนะครับ ก็มาดูผู้คนครับมาดูบรรยากาศ ว่าคึกคักไหมคึกครื้นขนาดไหนนะครับผมสำหรับ โครงการ One Bangkok นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศล่าสุดครับผม เริ่มคึกคักครับ เริ่มคึกคักแล้ว นี่ครับก็จะมีข้อมูลบอกข้อมูลนะมีป้ายบอกข้อมูลต่างๆนะครับผม เกี่ยวกับงาน นี่ครับ ทางเข้าสำหรับโซนที่นั่งนะครับ สุดยิ่งใหญ่ สุดยิ่งใหญ่เกิน นะครับ ส่วนด้านนี้ครับผมด้านนี้คือเขาขาย เป็นพวก เลือกเรียนรู้ไปดูก่อนน่าจะเป็นพวกอาหารนะครับผม แล้วก็ พวกกระเป๋าหรือเปล่า ใช่เป็นพวกเสื้อผ้า เป็นพวกอาหารพวก เครื่องประดับ เจวเวลรี่ต่างๆนะครับผม
ห้างนี้เหรอ อะไรครับ
เนี่ยครับผมเขาก็จะขายพวกนี่แหละทุกคนพวกรองเท้าถุงผ้าพวกกระเป๋าพวก ของกินต่างๆนะครับผม นี่ครับต้นคริสต์มาสนะครับผมก็สูงใหญ่ นะครับผม นี่ครับคือทางเข้าครับผม สุดยิ่งใหญ่ครับเวทีเคานต์ดาวน์ ของ One Bangkok นะครับผม เขาก็จัดเตรียมนะครับผมจัดเตรียมพื้นที่ทางเข้าทางออกแล้วก็ความปลอดภัยต่างๆนะครับผม ก็จัดเต็มครับ สมชื่ออยู่แล้วแหละนะครับผมนะ ครับเรามาดู ด้านข้างของ เวทีครับผมนี่ครับเขาเตรียม พวกสแตนต่างๆราวกั้นต่างๆนะครับผม นี่ครับ คึกคักแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้เวลา 13:50 นะครับผม 13:50 ก็ถือว่าคึกคักครับผมคึกคักทุกที่จริงๆครับ แต่ว่าคนจะไปเยอะอยู่ในห้างครับผม ช่วงนี้อากาศก็ถ้าว่าอยู่จุดนี้นะอยู่ จุดที่ศูนย์เดินอยู่นะตอนนี้ไม่ได้ร้อนมากนะครับผม ครับบรรยากาศธรรมดา ชิลๆครับผม ช่วงวันที่ 30 31 เนี่ยศูนย์จะพาทุกคนไป อัปเดตภาพบรรยากาศนะครับผมไม่ว่าจะเป็น หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็หน้าห้าง ไอคอนสยามแถวสยามนะครับผมนะสยามสแควร์นะ ก็จะไปหมดนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นช่วง 5 โมงนะศูนย์ก็จะไปประจำอยู่ที่ สะพานตากสินมหาราชนะครับผมนะเพื่อที่จะ ชมวิว พลุนะครับผมนะการจุดพลุ Amazing Thailand Countdown 25 นะครับผมนะ จุดนั้นนะศูนย์เลือกเพราะว่ามันเป็นจุดที่ สามารถมองเห็น วิวของเอเชียทีคได้ด้วยแล้วก็วิวของไอคอนสยามเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นจุดที่ น่าจะ Amazing มากๆเลยนะครับผม เอาละครับผมเอาละสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดตภาพบรรยากาศครับวันที่ 30 ธันวาคม 67 นะครับ บรรยากาศก็ คึกคักทุกที่นั่นแหละครับผม โอเคครับสวัสดีปีใหม่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ